สัมมาสัมพุทธะพะวาพุทธังพะคะวันตังอพิวาเทมิสวาคาโตพะคะวาตาธรรมโมธรรมังนามัสสามิสุปฏิปันโนพะคะวโตสาวกาสังโฆ สังขังนะมามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ ah ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธ ah ัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะ จะเดิญเมตตากรรมฐานน้อมใจไปในการให้ผู้ปฏิบัติธรรมมีความสุขใจมีความอิ่มใจมีฉันทะยินดีที่จะเอือเ้อเพื่อเผื่อแผ่ความสุขจึงส่งกระแส ส่งความรสึกว่าขอให้ความสุขนี้จงถึงแก่สัตว์ทั้งหลายขอให้สัตว์ทั้งหลายได้ความสุขนี้ได้ความสุขนี้เถินี้เป็นความดีอธิกุศลจะเจริญในธรรมะมีไหนนี้คือถึงปัญญาได้แต่ส่วนผู้ฝึก แผ่เมตตาน้อมใจไปในการให้ถ้าเป็นโคจระเหมาะสมแก่ใจคือพอจะสังเกตได้ว่าแต่ก่อนตนเพื่อเฟื้อแบ่งปันแล้วมีความสุขเชิญน้อมใจไปในเมตตากรรมาฐาน มีสองประการคืออารมณะหนึ่งอารมณิกะภาวนาหนึ่งอารมณะคืออารมณ์กรรมฐานที่จิตกำหนดอารมณิกะภาวนาคือสภาวะกุศลในใจว่าจะทำจิตอย่างไดน้อมใจไปในอารมณะอารมณ์กรรมฐานในคำที่ว่า สัพเพสัตตาสุขีอตานังปริหาดันตุขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดเมื่อระิึดต่อคำว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจแล้วรู้สึกว่า ตนเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงแต่ใจไม่ผูกใจไม่เหนียวแน่นต่อสิ่งที่ตนเลืกดใจไม่เพ่งจมลงไปว่าเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้เราให้สิ่งนี้สิ่งนี้ แม่นี้ก็เรียกว่าจเจริญสมถกรรมฐานด้วยสมาธิที่สอดคล้องกับความหลุดพ้นด้วยปัญญาที่เห็นสอดคล้องกับอริยสัจสีเช่นยืนเดิน น้อมใจไปว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ด้านหน้าของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเถิดคำพูดมีเท่านี้อารมณ์กรรมฐานมีเท่านี้ที่เราจะหาคือความจริงของเราน้อมจะไปในคำใดจริงต่อคำนั้น น้อมใจไปในอารมณ์กรรมฐานด้วยใจนอมน้อมเหมือนกับว่าเรากำลังมองพระพุทธรูปอยู่กำลังมองตู้พระธรรมอยู่กำลังมองพระอริยสงฆ์อยู่ คำว่าสัพเพสัตาสุขีอัตางปริหาดันตุนี้เป็นพระธรรมพระสัมมาสัพพุทธเจ้าตรัสไว้พิสุสงก็ตามพุทธบัิษัทก็ตามได้นำเมืนอตามทางนี้แล้วจึงเป็นสงสาวบกข,ของพระสัมมาสัพพุทธเจ้าเลยลึกต่อคำนี้ ด้วยใจเคารพยำเกรงนี้เป็นคำสูงเป็นของสูงของประเสริฐเป็นสิ่งประเสริฐสุดคอยใส่ใจไม่ปล่อยปลา ใส่ใจต่อคำว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจเธอตั้งใจใส่ใจรักษาไว้ในใจแต่ไม่ใช่การคาดหวังว่าขอให้เราได้นี้เป็นการให้นี่เป็นการให้จริงเป็นการให้โดยเคารพมีฉันทะยินดีพอใจที่จะให้ ถ้าเมื่อไปสับปะยะจะรู้สึกว่าเราเจอสิ่งที่เป็นความประเสริฐสิ่งที่เราแสวงหาแต่ไม่ใช่หาเพื่อให้ได้หาเพื่อเป็นที่พึ่งที่เราจะใส่ัยคำนี้ไปอาศัยคือคล้อยตาม ร้อยตามคืออยู่กับคำนี้รักษาคำนี้ไม่ล้ำหน้าว่าเราทำแล้วทำแล้วทำแล้วจะได้อะไรใช่หรือยังถูกหรือเปล่ามีแต่ความสึกว่าเราจริงต่อคำที่เรากำลังเลือกอยู่ เราเคารพยามเกรงต่อคำที่เราระลึกอยู่เราใส่ใจอยู่เสมอมีความสุขที่ได้รู้ว่ามีคำนี้มีประโยคนี้มีกรรมฐานแบบนี้เมื่อใดรู้สึกว่า กระแสจิตเป็นไปตามคำนี้รู้สึกว่ามีการให้ออกไปจริงมีการให้ออกไปจริงรู้ว่าให้โดยเคารพจริงมีความสุขต่อการให้จริง แต่ไม่ต้องพยายามมากเหมือนแต่ก่อนกระแสะความสุขก็แผ่ออกไปไม่ยากเหมือนแต่ก่อนจึงรู้ว่าสาภาวะมีจริงการได้ผลการที่จิตเปลี่ยนมีจริง ความที่ตั้งสติได้ความที่จิตผ่องใสสงบไม่เผลอเลอไปมีจริงคำว่าสติไม่ใช่จะต้องเพ่งจับที่สิ่งใดสิ่งใดเหมือนแต่ก่อน ขณะเมื่อรู้ว่าจิตมีความผ่องใสมีความสุขใจอิ่มใจขณะรู้ว่ามีความสุขใจเป็นเวทนานุปัสนาสติปฐานรู้เวทนาความสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่เจอได้กิเลสขณะที่ส่งแผ่กระแสความสุข,ขไปเป็นเมตากรรมาฐานขณะรู้ว่าเป็นความสุขเป็นสติปฐาน ขณะส่งกระแสความสุขออกไปเป็นเมตตากรรมฐานเกิดสลับกันได้แต่เมื่อใดมีใจหวงแหนอยากได้เพ่งติดนั้นก็เป็นกามฉันทะเป็นกิเลสไป ขตาที่ให้แม้การให้ก็เป็นการให้ด้วยใจเหนียวแน่นได้คือย้ำคิดย้ำที่จะยึดว่าเป็นสิ่งนี้เราให้สิ่งนี้จิตจมลงไปไม่เบาไม่คลายไม่ผ่องใสที่จะถึงสมาธิจิตที่จะถึงปัญญานั้นยังเป็นไปไม่ได้ก่อน ให้ด้วยใจผ่องใสไม่จำด้วยความเหนียวแน่นเมื่อใดรู้สึกว่าไม่ต้องส่งกระแสเมตตาเหมือนแต่ก่อนแต่ความสุขมีอยู่ในทุกที่จิตของตนก็ไม่พุ่งพลานเหมือนแต่ก่อนนิ่งตั้งมั่นไม่สะสาย ภายนอกคือความสุขความไม่มีเวรไม่มีภยัยไม่มีความทุกข์ภายในคือความนิ่งแม้นี้ก็เจริญสิทธิปัฏฐานระดับสมาธิคือเมื่อจิตตั้งมั่นก็รู้ว่าจิตตั้งมัน่นกับเจริญเมตตากรรมาฐานภายนอกมีแต่สภาวะที่ ไม่มีเวนไม่มีภัยไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนไม่มีความทุกข์กายทุกใจมีแต่ความสุขเมื่อใดรู้สึกว่าเราวางใจต่ออารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายในได้ไม่ต้องการสิ่งใดความสุขที่แท้จริงคือ ไม่แบ,บกอุปาทานคันห้าไว้เมตตาระดับปัญญาพอคำนึงถึงสัตว์บุคคลความสุขไม่ใช่ความสุขที่เป็นเวทนาแต่เป็นความสุขที่เป็นความพ้นทุกข์ ให้ความพน้นทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายพน้นทุกข์ด้วยจิตของตนที่พน้นทุกข์จะรู้ว่ากิจที่ตนจะทำต่อผู้อื่นนี้ตนกระทำถึงที่สุดของเมตตาส่วนตนก็ตามผู้อื่นก็ตามต้องดำเนินตามกิตของอริศสีทั้งสิน้นเริ่มที่ตนก่อน พลทุกดับสมุทัยหลีกออกจากกองทุกข์กระทำมกิจถูกต่อทุกข์คือ อยู่กับความไม่มีตัวตนแห่งอุกป,ปาธนาคัรห้าอยู่โดยใจไม่ดินน้นดนที่จะยึดด้วยความยินดีว่า เป็นตนเป็นของตนอยู่ด้วยนิโรธไม่มีสิ่งใดที่ผุดขึ้นในใจที่จะดิ้นรนในใจ อยู่ด้วยความห่างออกจากกองทุกข์จึงจะเจอพระธรรมได้กิจของผู้ปฏิบัติคือการละก่อนแล้วจึงประจักษ์เห็นผล จะคาดหวังจะคิดหวังว่าขอให้จิตเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นนั้นไม่ได้จิตมีกาละก่อนเพราะกาละเป็นเหตุใจจริงว่างเว้นจากกิเลสที่เคยครอบงาจิต ผู้ปฏิบัติจึงเห็นความว่างเว้นจากกิเลสเหล่านั้นยิ่งขึ้นไปตามลําดับโดยสภาวะให้รู้สึกว่าจิตสงบจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นบุคคลจะหาสภาวะเหล่านี้ด้วยความคิดด้วยการแสวงหานั้นไม่ได้จะเห็นจากกาละ ละได้แล้วจึงจะเห็นผลใจไม่ผูจึงจะเห็นแจ้งเห็นแจ้งแล้วเห็นแจ้งแล้วจึงจะหลุดพ้น จเจริญเมตตากรรมฐานจะเดินอยู่ก็ตามจะยืนอยู่ก็ตามจะนั่งอยู่ก็ตามแม้จะนอนอยู่ก็ตามเมื่อใดตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรมเมืเม่อนั้นพึงสําคัญไว้นในใจว่าเรากำลังอยู่ต่อหน้าพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ น้อมใจไปว่าเราจะปฏิบัติบูบชาต่อพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนี้ถูกต้องเมื่อใดจิตหลุดพ้นเมื่อนั้นตนก็หมดไปตนคือกองทุกข ดำเนินไปด้วยองค์มากถึงสภาวะนิโรธตลอดเส้นทางของการปฏิบัติผู้ปฏิบัติใดไม่มีตัณหาความอยากได้แห่งจิตมานะความเพ่งเปรี่ยม ว่าเป็นอย่างไรต่างกันอย่างไรทิฏฐิความยึดว่าเป็นตนเป็นของตนเป็นสิ่งที่ตนได้หรือไม่ได้ประกอบด้วยความดีคือสัตตินีวิริยินีสัตสสตินีสมาธินีปัญญีอินีห้าทำให้สามลิตผลเร็ว ตันหามาหน้าทิถิทํทำให้เนื่องช้าแก่การปฏิบัติคุณโทษที่สนับสนุนการปฏิบัติอยู่ที่จิตของตนน้อมไปทางใดจะได้อย่างนั้นเชินกลับนั่งครับ เฉยน้อมใจไปฟังคำใดใจเราเป็นอย่างนั้นไม่เคลือบแทงสงสัยลังเลไม่หวังว่าจะได้ไม่กลัวว่าจะไม่ได้ไม่เปรียบเทียบได้หรือไม่ได้มีแต่ความจริงมีแต่ความนอมน้อมมีแต่ใจมั่น สัพเพสัตตาขอให้สัตว์ทั้งหลายอเวลาโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยอย่าได้ประสบกับเวรภัยใดๆเลยอัพยปัชาโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนอย่าได้ประสบกับความพยาบาทเบียดเบียนใดๆเลยอานีคาโหนตุจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกใจ อย่าได้ประสบกับความทุกข์กายทุกใจใดๆเลยสุขีอตานังปริหะดันตุขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถอดอรากลงสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังพระขวานตังอภิวาเทมีสวาคาตุพระขวาตาธัมโมธัมมังนามัตสามีสุปาติปันโนพระขวะโตสาวกาสังโคสังขังนามามี ที่บางคนมีความคุ้นเคยว่าแต่ก่อนพอตื่นเช้าขึ้นเราก็ขวนขวายเพื่อที่จะให้ทานใส่บาตเป็นต้นต่อมาไม่สัปปายะต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยเหตุการณ์บ้างด้วยตนบ้างเหล่านี้เป็นต้นอย่าเพิ่งคิดว่าเราขาดเราด้อยกว่าแต่ก่อนไม่ได้ทำบุญเหมือนแต่ก่อนถ้าสามณะสัพทธเจ้า,ท,า,ท,าทรงชี้แนวทางว่า แม้บุคคลให้ทานตอนเช้าหนึ่งร้อยม้อกลางวันหนึ่งร้อยม้อเย็นหนึ่งร้อยมอเทียบกับการแผ่เมตตาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวดิดนิ้วมือครั้งเดียวอาน,นิสงส์ที่จะมีต่อโภคะคือจะทําให้มีโภคสะสบัติจะเป็นพบชาตินี้ก็ตามพบชาติต่อไปก็ตามเมตตานี้ให้ผลมากกว่า แต่ส่วนทางด้านที่จะหลุดพ้นนั้นเทียบกันไม่ได้เลยเพราะเมตตาําไปสู่สมาธิและยกสู่ปัญญาการให้ทานนั้นอย่างอีกไกลยัอยงอีกหลายทอดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระหมหากราุณาธิคุณให้พุทธบริษัทมีที่พึ่งทุกที่ทุกเวลาได้สร้างบุญได้มีการให้ทุกที่ทุกเวลาไม่ลำบากเดือดร้อนในสังสารวัฏ ทุกที่ทุกเวลาแต่ส่วนการทำบุญใดๆเป็นความดีเมื่อใดเข้าใจคำว่ากิจการงานน้อยกว่าแต่คุณอน,นิสงส์มากกว่าไม่ได้เทียบโดยความปฏิเสธว่าเราจะไปทำบุญนั้นเพราะอน,นิสงส์น้อยเรามาทำบุญนี้เพราะอน,นิสงส์มากอย่างนี้เป็นการคิดด้วยกิเลสเพียงคิดก็ผิดก็บาปแล้วไม่ได้มีการห้าม แต่เป็นคำว่าก็ทําไม่มากเหมือนแต่ก่อนความพยายามกิจการงานไม่ต้องมากเหมือนแต่ก่อนแต่คุณอนิสงส์มากกว่าแต่ก่อนเป็นสภาวะเป็นสฉพาะจิตที่ใจมีฉันทะต่อทำยิ่งขึ้นไปจะใกล้ความหลุดพ้นยิ่งขึ้นไปได้ ดังน,นั้นแม้พุทธบริษัทฝังเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาก็มี3าประเภทคือ1ติดอยู่2แล่นเลยไป3เป็นความพอดีแต่ทำแล้วเจริญขึ้น